เฮาก็มาเปิดออก สมมติว่ามันเกิดงอกแล้ว นี่ ถ้ามันเกิดงอก อันนี้เฮาก็เอาไปลงแปลง
อ๋อ สมมติว่าเกิดงอกแล้วก็เอามาลงแปลงนี่
แม่น เอาลงแปลง
บ่ต้องถมบ่ครับ
เดี๋ยวรอใส่ถุงดำ
ครับ พลังพาเพลิน ในช่องเกษตรพาเพลินครับ มื้อนี้พามาเบิ่งศูนย์การเรียนรู้นะครับ ของ ม.อุบลนะครับเนาะ โอ้ หยังครับนี่
มะยาง
ยางนาบ่นี่
ยางนา ยางนา
โอ้ เป็นกระสอบกระสอบเลย
เออ ยางนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ยางนาครับ เป็นโครงการปลูกป่าปลูกเห็ดครับ เพาะต้นยางนา
โอ้ ไปได้มาแต่ไสครับ คือหลายแท้
ได้มาแต่บ้านกุดซุ่ม บ้านกุดซุ่ม ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนบ้านกุดซุ่มครับ ต้นยางใหญ่
อ๋อ เพาะเองเลย
ฮะ
โอ้ ต้น เอามาจากต้นเดียวบ่ครับ
เอาจากต้นเดียวครับนี่
โอ้
เอามาสองรถ เอามาลงนี่ พอดีก็ได้หลายอยู่หลายสอบ เพราะบางทีก็ได้
โอ้ยพี่ มีแต่ยางนา บ่ได้ขายเลยครับ มีแต่เอาไว้ปลูกให้ประชาชน
ให้ชุมชนเฮาใน แต่มีเห็ดนะครับ มันเป็นโครงการ
โอ้ ครับ
ปลูกเห็ด
เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับ
แม่นครับแม่น นี่เป็นต้นยาง
โอ้ นี่ครับ
เตรียมพร้อมไว้ ถ้าจะไปปลูก
อ๋อ เพาะแบบนี้บ่ครับ
ครับผม
เอาวางไว้ นี่ครับเพิ่นเพาะ
ขั้นตอนคือไอ้ไปแช่น้ำไว้ 3 คืน นั่นบ่มองแช่น้ำก็มีเพิ่น ไอ้แช่น้ำ 3 คืนแล้วบาดนี้ก็เอามาเพาะใส่ถุงดำนะครับ ครับผม เพาะใส่ถุงดำกัน
เมาะไว้ซะก่อน
เมาะใส่ถุงดำไว้
อ๋อ แช่น้ำ 3 คืนแล้วก็เมาะใส่ถุงดำ
นี่มาเมาะใส่ถุงดำลักษณะนี้ มาในลักษณะนี้ นี่เฮาก็มาเปิดออก สมมติว่ามันเกิดงอกแล้ว นี่ ถ้ามันเกิดงอก อันนี้เฮาก็เอาไปลงแปลง
อ๋อ สมมติว่าเกิดงอกแล้วก็เอามาลงแปลงนี่
แม่น เอาลงแปลง
บ่ต้องถมบ่ครับ
เดี๋ยวรอใส่ถุงดำ หรือว่าถุงเพาะชำเฮาน่ะ เฮาใส่ถุงด้วยก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่มีเวลาได้ใส่ถุงด้วย เฮาเอาลงไปก่อน นี่มีขั้นตอน ก็บ่รู้ว่าอย่างอื่นผู้อื่นเฮ็ดจั่งใดบ่จัก แต่ว่าของผมนี่จะใส่ผ้ายางรองไว้ข้างล่าง เพื่อว่าจะบ่ให้ฮากแก้วของต้นยางนี่ลงไปฮอดดินลึก
มันจะขุดยาก
มันจะขุดยาก แล้วว่าถ้าฮากขาดแล้วต้นยางตาย
อ้าว อ๋อ นี่จักหน่อยก็เอาออกบ่ครับ
มันไปปะทุกับไอ้ผ้ายางระบาดนี้ มันก็จะลอยอยู่
มันก็สิงอ
นี่ แม่นบ่ครับ แล้วงออยู่หั่น
อ๋อ แปลว่าข้างล่างนี่ก็คือเอาผ้ายางฮองเบิด
แม่นผ้ายางฮองเบิด
แม่น เอาผ้ายางฮองเบิดนะครับเด้อ
แล้ววันนี้เพื่อว่าบ่ให้ต้นยางนี่ลงไปฮอดดินเลิก คือว่าคันเฮาดึงขึ้นมาแล้วบัดฮากมันจะขาดลักษณะนี้ล่ะ อ๋อ ก่อนจะเฮาเอาไปปลูกนี่ หรือเอาไปใส่ถุงเพาะชำนะ
โอ้ เนี่ยเบิ่งนี่ครับ มันกำลังงอกนะครับนี่ กำลังงอกเลย โอ้ กะเพาะบ่ยากตัวเหรอครับเนาะ ครับ จากขั้นตอน
ก็คือว่านั่นล่ะ คือว่านั่นล่ะ
ก็คือขั้นตอนแรกก็คือว่า เอามาแล้วก็มาปิดใบออก
ปิดใบออก
แล้วก็เอาไปจุ่มน้ำ แช่น้ำไว้ 3 มื้อ 3 มื้อ 3 คืนเนาะ
3 มื้อ 3 คืน แล้วก็มา
แล้วก็เอามาหมก เอามาหมักถุงดำตรงนั้นนะครับ แล้วก็จั่งเอามา
จั่งเอามาเสียบนี่ ที่มันออกเป็นงอกสีขาวๆ หมายความว่าจะเกิดงอกแล้ว
แตกออกมาแล้ว
แตกแล้ว
ก็มาวางไว้ซื่อๆ
เอามาจิ้มนิดนึง จิ้มลงนิดนึง เอาลงดินนิดนึง นิดนึง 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 หมายความว่าประมาณครึ่งลูก หรืออันบ่เบิดครึ่งลูก เอาตั้งแต่รากมันลงก็ได้
ให้มีดินกบหน่อยนึง
ให้ดินกบไอ้หมากมันนั่นครึ่งนึง หรือบ่ท่วมก็ได้ ก็ถือว่าใส่ได้
บาดนี้
เห็นบ่ ก็เกิดเป็นต้น
หลังจากนั้นมันเป็นต้นแบบนี้ เฮาก็จั่งย้ายใส่ถุง
เอาไปใส่ถุงดำอีกทีนึง
ย้ายใส่ถุงเสร็จก็จั่งเอานำ
เอาไปปลูก
เอาไปปลูกได้เลย
แม่น เออ เอาไปใส่เรือนเพาะชำ จะมีเรือนเพาะชำเฮ็ดได้พุ่น
อ๋อ แล้วก็จะใส่เชื้อเห็ดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อ
เชื้อเห็ดเฮาก็เอาเห็ดมาปั่นใส่น้ำแล้วบาดนี้เฮาก็เอาเชื้อเห็ด
หยด หยด หยดเลย
หยดเลย
อ๋อ
มันจะเป็นเห็ดอยู่ตั้งแต่ในต้นน้อยพี่
เป็นเห็ดตั้งแต่ตอนน้อยๆ ต้นซ้ำนี่นะครับ แม่นบ่
เชื้อเห็ดเข้าในต้นไม้ตั้งแต่ยังน้อยพี่
มันจั่งหลายแม่นบ่ครับ
แม่น แล้วก็ง่ายกว่าอีก หมายว่าถ้าต้นใหญ่แล้วเฮาก็ไปขุดอยู่สามจุด เบิ่งง่า เบิ่งพวกมันละบาดนั้นก็จั่งเอาหยอด แล้วก็จะลำบากกว่าใส่ถุงดำ
อ๋อ อ๋อ
ใส่ถุงจั่งซี้ ใส่ต้นน้อย
คือครั้งเดียวจบเลยตั้งแต่น้อย
แม่น
กินตลอดปีตลอด
ก็ฮู้แล้วว่าต้นยางมันอายุ 700 ปีอยู่แล้ว
โอ้ย 700 ปี อยู่บ่ฮอดแล้วครับ
มันจะอยู่จั่งซี้ตลอดไป มีเห็ดทุกปี มันบ่เกิดเป็นปีอะไร มันก็เกิดช่วงเห็ดเกิดนั่นน่ะ ช่วงเห็ดเกิดหมายความว่าก็เดือนไอ้พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหานี่มันก็ได้หยุดแล้ว สิงหา กันยานี่ก็จะเบิด
ครับผม
มันก็จะพัก โอ้ พักตั้งท้องแล้วก็เกิด พักตั้งท้องแล้วก็เกิดอยู่หั่นเนาะ สองครั้งสามครั้งอยู่หั่นแหละ
ครับ ได้ความรู้หลายแฮงทั้งที่นะครับนี่ มากับใครแน่ได้มาพ้อพอดีครับผม นี่ครับ วิธีการเฮ็ดเห็ดเนาะ แล้วก็
ครับผม
ปลูกยางนา เพาะยางนานะครับ
ยางนาครับ
เพาะยางนาบ้านเรา
ปลูกป่าปลูกเห็ด ปลูกเห็ดเจ็ดชั่วโคตร
ปลูกเห็ด
ที่ความหมายว่าเจ็ดชั่วโคตรคือ อายุต้นยางนั่นคือ 700 ปีนะ เราผู้
ชั่วหนึ่งก็ 100 ปี
เออ คือ 100 ปี เป็นลูกเป็นหลานเฮาก็ 100 ปีคือกัน ก็
อีก 700 ปีเนาะ
700 ปี มันจะมีเห็ดอยู่ตลอด จนกว่าต้นยางมันจะตาย หมายความว่าต้นยางเพิ่นอายุ 700 ปี เฮามันได้แค่ 100 ปี
<laughs> ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ในการให้ความรู้นี่ครับ
ครับ
โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม